ถ้าใส่พวงมาลัยไปแล้วอ่ะดึงยังไงก็ไม่ออกนะเนี่ยไขน็อตออกแล้วดึงยังไงมันก็ไม่ออกนะครับมันต้องใช้ตัวดึงดึงออกนะต้องใช้สามขาดึงครับ อืมหลุดแล้วสไปรอนเขาเป็นอย่างนี้เราไม่รู้ว่าเขาหมุนมาไหมนะครับเดี๋ยวถ้าใส่ไปแล้วมันหมุนมาแล้วเนี้ยเดี๋ยวมันจะขาดนะที่เราต้องเช็คนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าอยู่ดีมีคนไปหมุนเนี้ยหมุนไปขวารอบนึงแล้วหมุนพวงมาลัยไปสุดขาดเรียบร้อยนะครับ ปกติไฟมันอยู่นี่ ไม่มีไฟเลยปกติแล้วรถอ่ะถ้ามีแอร์แบ็กเวลาไขกุญแจมามันจะมีไฟรูปรูปแอร์แบ็ก
มันจะเป็นรูปรูปรูป
กระพริบอยู่แต่เนี่ยไม่มีเลย
แล้วแล้วเขาลบยังไงอะครับ
อ่า เขาว่าถอดออกมาแล้วเขาเอาเทปบังไว้ไม่ให้ไฟมันขึ้น
แล้วมันเป็นข้อดีข้อเสียอะไรยังไงอะ
ข้อดีก็คือมันไม่รำคาญลูกตาข้อเสียคือพี่ไม่รู้ว่าแอร์แบ็กมันเสียไอ้ไฟแอร์แบ็กเนี่ยเราไม่สามารถลบมันได้เขาเรียกว่าไฟเตือนระบบความปลอดภัยเหมือนกับไอ้รูปไฟเบรกอะรูปไฟเบรกก็ไม่มีทางดับยกเว้นว่าพี่จะไปดูน้ำมันเบรกพร่องไหมหรืออะไรไหมแล้วก็ไปแก้ไขมันถึงจะดับ คันนี้นะครับ Isuzu D-Max ส่วนมากเราจะเรียกว่า D-Max เก่านะครับหน้าไฟข้าวหลามเนี่ยนะ ก็เปลี่ยนพวงมาลัยพอดีว่าเจ้าของรถเขาเปลี่ยนมาเขาไม่รู้นะครับว่าจะเปลี่ยนยังไงนะ มันมีสไปรอนคันนี้มันมี แอร์แบ็กนะครับตอนนี้แตรไม่ดังเพราะเขาสไปรอนออกแล้วก็ปล่อยคาไว้อย่างนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับถ้าใส่พวงมาลัยไปแล้วอ่ะดึงยังไงก็ไม่ออกนะเนี่ยไขน็อตออกแล้วดึงยังไงมันก็ไม่ออกนะครับมันต้องใช้ตัวดึงดึงออกนะผมจะถอดเอาพวงมาลัยออกก่อนนะครับตอนนี้เราไขน็อตออกแล้วเดี๋ยวผมจะถอดพวงมาลัยออกก่อน น็อตแน่นอยู่สองตัว สีลอกด้วยต่างหาก น็อตแน่นเราก็ต้องใช้ อุปกรณ์ที่มันแข็งแรงกว่าสว่านนะครับ เพราะว่าถ้าเรา ไขไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวพอหัวมันแตกละงานเข้าเลยทีนี้ โอเคออกแล้ว อ่ะ อันนี้ออกเสร็จ นะ อันนี้ก็ใช้อันนี้ก็ไม่ต้องใส่นะครับเพราะว่าถ้าใส่แผ่นอันเนี้ย ไอ แตมจะใส่ไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะเอานี้ออกก่อนถอดนี้ออกครับ ถอดออกมาก่อนเลย นี่ เสร็จแล้ว ต้องใช้สามขาดึงครับ ตอนนี้พวงมาลัยมันตรงอ่ะเดี๋ยวเราใส่คืนเราก็ใส่ตรงๆนี่แหละ ไม่ต้องไป วัดอะไรเยอะแยะ เมื่อก่อนนะผมก็ไม่รู้นะว่ามันถอดยังไงนะจนแบบเจอแบบมีปัญหาต้องถอดเนี่ย ก็เลยจะต้องซื้อไอ้ตัวนี้มามาใช้นะครับไอ้สามขาเนี่ย อืมหลุดแล้วเนี่ย ไขดังแก๊กพอแก๊กพอมันหลุดล็อกก็เลยหลุดเลย อ่ะ คอพวงมาลัยเนี่ย มันมีแป้นอยู่เห็นไหม พอเราใส่ถ้าเราใส่พวงมาลัยตัวที่เป็นแอร์แบ็กแป้นอันเนี้ยมันใส่ไม่ได้มันจะต้องไม่มีแป้น เขาไม่ได้ทำเขาเขาแทบไม่ได้ทำคอที่มันเป็นคอแอร์แบ็กมานะครับง่ายๆถอดมันออกครับ ถอดนี้มันออกก่อน ดันเลย นี่ครับ อ่ะ โอเคเอานี้ออกครับ จบแค่นี้เราก็จะได้คอ อี สูตรที่เป็น airbag นะ ทีนี้เราใส่สไปรอนคืนลงไปก่อนครับสไปรอนเขาเป็นอย่างนี้ เขาอยู่อย่างนี้เห็นไหม นี่สไปรอนเขาอยู่อย่างนี้เราไม่รู้ว่าเขาหมุนมาไหมนะครับเดี๋ยวถ้าใส่ไปแล้วมันหมุนมาแล้วเงี้ยเดี๋ยวมันจะขาดนะ เราทำง่ายๆโดยการนับนะครับ เราหมุนขวาก่อนทั้งหมดอะสไปรอนมันหมุน ซ้ายขวาได้ห้ารอบนะครับ อ่ามันจะอยู่ข้างละสองรอบครึ่งเดี๋ยวเราจะหมุนให้สุดไปข้างหนึ่งก่อนอย่าออกแรงเยอะเดี๋ยวเราจะรู้สึกว่ามันตึงๆ อันนี้หนึ่งนะครับ อันนี้สองเห็นไหมอันนี้สอง หมุนอีก สาม ตึงแล้ว นะ อันนี้คือสามรอบครึ่งนะครับเอาหมุนกลับขึ้นมา ครึ่งรอบนะครับ หนึ่ง สอง สามอยู่ที่เดิมเราหมุนซ้ายกลับไปครับ หนึ่ง สอง สามนะ นี่อยู่ประมาณนี้อ่ะกลับขึ้นมาครึ่งรอบครับแล้วเราหมุนขึ้นไป หนึ่ง สอง สามโอเคแปลว่าสไปรัลเขาไม่ได้หมุนมา ที่เราต้องเช็คนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าอยู่ดีมีคนไปหมุนเนี้ยหมุนไปขวารอบนึงแล้วหมุนพวงมาลัยไปสุดขาดเรียบร้อยนะครับอ่ะใส่คืนครับ ดีนะเขาเอานงเอาน็อตมาให้พร้อมเลยนะ ไม่มีน็อตก็ต้องมานั่งหาน็อตอีกแล้วน็อตก็หายากยาก พี่เคยเห็นคลิปผมไหมผมแปลงพวงมาลัยสองพันสิบสองใส่แล้วมีปุ่มกดด้วย เคยเห็นยัง
มันอย่างนั้นมีมีไหมครับ
มี
พี่มีไหม
ผมก็ทำอยู่
มันแพงไหมพี่อย่างนั้นอ่ะ
มันอยู่ที่ว่าพี่หาพวงมาลัยแบบไหนได้แต่ถ้าเอาของผมอ่ะของผมอ่ะจะเป็นพวงมาลัยใหม่หมดเลยของผมอ่ะถ้าเป็นพวงมาลัยใหม่อ่ะอยู่ประมาณหมื่นหน่อยๆแต่ว่าถ้าพี่หามือสองมาได้เงี้ยพวงมาลัยสามสี่พันเงี้ยค่า
ผมเอามาหาพี่ได้ไหม
ใช่ค่าค่าแรงทำอ่ะผมคิดค่าแรงทำอ่ะเวลาแปลงอ่ะประมาณพันห้า
อ๋อครับ
ไม่รวมอุปกรณ์อย่างอื่นนะต้องมีสไปรอนมีอะไร เบ็ดเสร็จแล้วอ่ะจบที่ผมอ่ะประมาณสามพันห้า
อ๋อ
แล้วพี่หาพวงมาลัยมาได้ราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่พี่เลย
ครับผม
อ่าฮะอันนี้เรื่อง
ผมใส่ตัวนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยว
ใช่อันนี้อันนี้ผมแนะนำผมแนะนำพี่เฉยๆเผื่อเผื่อพี่แบบเฮ้ยมันทำได้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยพี่ได้รู้ว่าผมมารับทำอยู่
อ่าใช่ ผมชอบพวงมาลัยเดิมมันแหละแต่อันนั้นมันสึกหมดแล้วครับพี่อันเก่า
นะ ครับผม
เดี๋ยวผมใส่อันนี้ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะหาครับแล้วผมมาหา
ครับ นั่นแหละถ้าพี่อยากจะได้บอกหรือว่าแต่ถ้าแต่ถ้าเอาของผมอ่ะของผมอ่ะจะคือพวงมาลัยใหม่
เบิกใหม่เลย
ใช่เบิกใหม่เลย
อ่า
แต่ว่ามีมีร้านน้องที่มันขายมือสองก็มีเดี๋ยวผมแนะนำให้ก็ได้ถ้าจะหานะ
ได้ได้ครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้พี่ได้ไหมครับ
แต่ว่า เดี๋ยวพี่ทักไลน์ทักไลน์ผมมาก็ได้
ได้ครับพี่ได้
แล้วพี่จะทำเมื่อไหร่พี่ก็ทักมาบอก
ได้เลยครับ
เพราะว่าผมพูดตรงๆเลยพอคุยกันปุ๊บเดี๋ยวผมก็ลืม
<laughs> เดี๋ยวผมทักไลน์มาที่พี่
ใช่เพราะว่าลูกค้าผมเยอะ
เดี๋ยวหลังจากนี้แล้วทักไลน์กันดีกว่าครับพี่
ครับลูกค้าผมเยอะบางทีอ่ะคุยกันไว้แล้วพอปล่อยแล้วผมก็ลืมแล้ว
<laughs>
ถ้าไม่ทักไลน์ทิ้งไว้เงี้ยลืมลืมว่าคุยอะไรกัน
ครับ อย่างนั้นเป็นพวงมาลัยใหม่แล้วก็กด control ในนั้นเลยก็ง่ายก็ดีเลยครับพี่ผมชอบอย่างนั้นครับ
ก็ได้ก็ได้ใช่ พี่อันเนี้ยไฟแอร์แบ็กโชว์อ่ะถ้าพี่จะให้ไฟมันไม่โชว์อ่ะ เพิ่มสายหลอกแอร์แบ็กอีกสี่ร้อยอันนี้ผมคิดค่าแรงพี่สามร้อย
ได้ครับ
เออถ้าพี่จะเอาสายหลอกแอร์แบ็กด้วยไหม
เอาเอาด้วยก็ได้ครับเพราะว่ามันไงมันก็ต้องโชว์ใช่ไหมพี่
ครับ ใช่ถ้าพี่เปลี่ยนพวงมาลัยอ่ะยังไงก็โชว์แต่ผมอธิบายให้ฟังว่า
เอาเอา เอาด้วยพี่ใช่
พอสายพอใส่สายหลอกไปพอไฟมันไม่โชว์ เวลารถชน
ไอ้นุ่มมันออก
อันนี้จะออกแต่ข้างนี้มันไม่มีอยู่แล้วเพราะข้างนี้มันอยู่ในพวงมาลัย
ใช่ครับพี่ ใช่
โอเคแค่นั้นเข้าใจอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่สายหลอกแอร์แบ็กก่อนใส่นะครับ สายเนี่ยเขาเปลือยมาเลยเดี๋ยวเราต่อของของเก่าเขาคืนเข้าไปก่อน อ่ะตอนเนี้ยไฟแอร์แบ็กมันโชว์อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไขกุญแจให้ดูนะ อ่ะผมไขกุญแจนะ ผมว่าเขาเทปแปะปิดไปแล้วแน่เลยเนี่ย ไฟแอร์แบ็กไปไหนอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะ เนี่ย ไฟปกติมันอยู่นี่ ปกติไฟมันอยู่นี่ ไม่มีไฟเลย ไม่มีไฟกระพริบขึ้นมาทำงานด้วย ปกติแล้วรถอ่ะถ้ามีแอร์แบ็ก
อืม
ถ้าถ้ามีแอร์แบ็กเวลาไขกุญแจมามันจะมีไฟรูปรูปแอร์แบ็ก
มันจะเป็นรูปรูปรูป
กระพริบอยู่ เป็นเป็นรูปคนแล้วก็เป็นรูปลูกโป่งอ่ะกระพริบอยู่แต่เนี่ยไม่มีเลย ปกติมันจะอยู่ตรงนี้
ใช่แล้วแล้วเขาลบยังไงอะฮะ
อ่า เขาว่าถอดออกมาแล้วเขาเอาเทปบังไว้ไม่ให้ไฟมันขึ้น
เหรอ
ใช่ เนี่ยแง่แง่ เนี่ยอาการเนี่ยแน่แน่จะถามว่ารถพี่ไม่มีแอร์แบ็กก็ไม่ใช่เพราะลูกนี้มันมีอยู่แล้ว เนี่ยไม่มีไฟกระพริบขึ้นมาเลยผมว่าน่าจะเอาเทปบังไว้แกะแกะออกมาแล้วเทปบัง
เดี๋ยว
ถามเลยพี่ผมว่าเป็นอย่างที่ผมบอก แง่แง่
แล้วมันเป็นข้อดีข้อเสียอะไรยังไงอะพี่
ข้อดีก็คือมันไม่รำคาญลูกตาข้อเสียคือพี่ไม่รู้ว่าแอร์แบ็กมันเสีย
อ๋อใช่
เพราะว่ามันไม่มีไฟเห็นปะ
อืมอืม
ปกติแล้วอ่ะถ้าเขาทำอย่างเงี้ย เวลาเวลาเราลบไฟอ่ะเวลาเราลบไฟคือไอ้ไฟแอร์แบ็กเนี่ยเราไม่สามารถลบมันได้ถ้ามันโชว์เพราะว่ามันเขาเรียกว่า
อ่าใช่
ไฟเตือนระบบความปลอดภัยเหมือนกับไอ้รูปไฟเบรกอ่ะ รูปไฟเบรกก็ไม่มีทางดับยกเว้นว่าพี่จะไปดูน้ำมันเบรกพร่องไหมหรืออะไรไหมแล้วก็ไปแก้ไขมันถึงจะดับ ไอ้ไฟแอร์แบ็กก็เหมือนกันมันไม่มีทางที่จะดับไปเลยอย่างเงี้ยคือถ้ามันใช้ไม่ได้อ่ะทุกครั้งสมมติเอาไม่ต้องใช้ไม่ได้ถ้ามันใช้ได้พอพี่ on กุญแจมา
มันจะขึ้น
ไฟมันจะกระพริบ กระพริบกระพริบกระพริบปุ๊บพอแล้วพอมัน detect เจอหมดมันก็จะดับไปเอง แต่ตอนเนี้ยแม้
แล้วเขาไปอุดอยู่ตรงไหนอะพี่พี่รู้ไหมครับ
ไฟมันอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ไว้แล้วเขาไปอุดไปเอาอะไรแปะไว้ตรงไหนอ่ะ
เนี่ย ผม ผมว่าเขาคงถอดเรือนไมล์ออกมาแล้วก็เอาเทปมาแปะไว้
เมื่อวานนี้เขาไม่ได้ถอดเลยนะพี่
อ่าไม่งั้นก็ต้องถามเขาพี่ว่า
ฮัลโหล
ว่าทำอะไรยังไง โอเคนะครับคุยกับพี่เจ้าของรถแล้วพี่เขาบอกไฟมันดับแต่แรกแล้วเพราะนั้นต้องไปเช็คไม่รู้ว่าทำอะไรมาเจ้าของเก่าอาจจะดึงไฟออกอาจจะบังมาตั้งแต่แรกอะไรเงี้ย
ครับพี่
ก่อนที่ซื้อรถมารถมันอาจจะไฟโชว์มากันแหละ
อืม
ใช่ป่ะแล้วไม่รู้จะวิจะแก้วิธีไหนก็ช่างแม่ง
<laughs>
ดับแม่งเลยอะไรเงี้ยอ่ะ ตอนนี้คอเราถอดแป้นออกแล้วนะครับเป็นคอแอร์แบ็กแล้วนะ เราเอาสายแตรใส่เข้าไปในนี้ครับ ส่วนสายแอร์แบ็กเนี่ยเดี๋ยวเราจะพันไว้ข้างนอกนะครับแล้วก็ใส่ลงไปตาม mark นะครับเอาให้ mark ตรงนะ ปึ๊บ ใส่ลงไปเสร็จ อันนี้ก็พันไว้ นะ แล้วเราก็ปลอกคอใส่ครับ นะ เราก็เอาปลอกอันนี้ใส่อีกทีหนึ่ง อืมใส่แอร์แบ็กหลอกไว้หลบไว้ข้างใน ชึบ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะเอารถไปลองนะครับเดี๋ยวเราจะไปวิ่งกันรอบนึงก่อนว่าดูพวงมาลัยมันตรงไหม ก่อนไปนะครับใส่น็อตไว้ก่อนผมส่วนมากผมก็ใส่แค่นี้สองตัว กันเหนียว นะแล้วเดี๋ยวเราไปขับแล้วเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับมันตรงไม่ตรง ส่วนมากผมจะไปขับนะผมจะไม่ค่อยแบบว่าปล่อยออกไปเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอมันไม่ตรงเงี้ย ลูกค้ากลับมาผมก็ต้องมานั่งแกะอีกรอบหนึ่งเสียเวลาผม เราเสียเวลาตั้งแต่ตรงนี้เลยดีกว่าดีกว่าไปเสียเวลาสองสามรอบ อ่ะเดี๋ยวผมเอารถไปลองแป๊บหนึ่ง เอารถมาลองพวงมาลัยนะครับตรงนะ เดี๋ยวเราจะไปลองว่าไฟเลี้ยวเตะไหมอีกทีหนึ่งนะครับตอนที่เราเลี้ยวตรงนู้นนะแต่ว่าตอนนี้พวงมาลัยตรงอยู่แล้ว รถกินซ้ายนิดนึง นะครับ เขาก็ต้องบอกว่าเวลาขับเขาก็ต้องขืนมือนิดนึง นะให้มันตรงเงี้ย อ่ะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาด้านหน้านะครับ นู่น แถวๆนู้น เปิดไฟเลี้ยวขวากัน เป็นคำถามบ่อยมากเลยนะครับว่าใส่พวงมาลัยซิ่งแล้วตีพวงอ่า หมุนพวงมาลัยอ่ะ มันจะตีคืนไหมอ้าวผมหมุนให้ดูเลยว่ามันคืนไม่คืน นี่นะ เห็นไหมคืนไหม ใส่พวงมาลัยซิ่งมันก็เหมือนเดิมอะครับตีพวงมาลัย ตีไฟเลี้ยวมันก็จะเลี้ยวคืนเหมือนเดิม แต่ว่าผมบอกก่อนเลยเวลาเปลี่ยนพวงมาลัยซิ่งเนี่ย พวงมาลัยมันจะหนักขึ้น เนี่ยผมสาวเนี่ยมือเดียวหนักอึ้งเลย แล้วล้อคันนี้ล้อใหญ่ด้วย อ่ะสังเกตไฟเลี้ยวไหมเมื่อกี้ขวากระพริบเร็วซ้ายกระพริบช้าแปลว่าขวาดับไปหลอดหนึ่ง ตอนแรกผมคิดว่าเขาใส่ ไอ้พวงมาลัยซิ่งไอ้ผมผมนึกว่าเขาใส่หลอดไฟซิ่งมากระพริบเร็วแล้วเดี๋ยวต้องลงไปดูนะครับอาจจะไม่ขาดอาจจะเป็นหลอดไฟหลอดไฟเลี้ยวซิ่งแต่ว่า เออเออ นี่เห็นไหมตีซ้ายแล้วก็คืนเห็นไหมครับ โอเคเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรากลับขึ้นไปได้เดี๋ยวเราจะได้ไปประกอบคืนกันครับ ผมไปลองมาแล้วใช้ได้ตรงไขน็อตคืนครับ อ่ะนะ พวงมาลัยพวงมาลัยยังมีน็อตล็อกอยู่แต่ผมจะแบบขืนกับพวงมาลัยด้วยมันจะได้ไม่หมุนไปไกล แต่ว่าจริงๆอย่างที่ผมบอกนะครับเราเอา mark mark พวงมาลัยตรงแล้วจบ มันจะหมุนไปตรงไหนเราก็ใส่ตรง ฮึบ โอเคนะอ่ะเดี๋ยวผมถอดพวงถอดพวงมาลัยออกกัน ปัญหาคือ แป้นแตมใส่ยากรุ่นนี้ นี่ครับ เป็นอันรู้กันเลยว่ามันใส่ยาก ใส่แป้นแตเข้าไปก่อน เห็นไหมมันจะใส่ไม่ลง นะติดเหล็กขยับเหล็กครับขยับเหล็กหนี ขยับเหล็กหนีให้มันเข้าได้ โอเคนะ อ่ะอันนี้ก็หมุนขึ้นมานิดนึงแล้วก็เสียบปลั๊กครับ ไอ อันนี้ไม่ต้องใส่นะ นี่อันนี้ไม่ต้องใส่นะเวลามันเราใส่แป้นแตนาดี้เราไม่ต้องใส่อันนี้นะใส่นี้มันจะใส่แป้นแตลงไม่ได้นะครับแค่นี้มันก็ฟิตแบบ ไม่ต้องจะไม่อยากจะลงแล้วตอนเนี้ย อ่ะเสียบเสียบปลั๊กแตนะครับ กูว่าหลุดแน่เลย อ่ะเดี๋ยวผมไม่เอาน็อตกับสายออกมาต่อดีกว่า ใช้อันนี้มันหลวมเดี๋ยวเราใช้อีกอันนึงต่อเอาดีกว่าอ่ะผมไม่เอาชุดน็อตมานะมันจะมีปลั๊กมาด้วยปลั๊กนี้จะใส่แล้วแน่นกว่า แต่มันจะยาวกว่าหน่อย นี่ ข้างตัวผู้ข้างตัวเมียนะ ตัวผู้เสียบเข้าไปเลย ชึบ ไม่ค่อยอยู่ใช่ไหม ไม่ค่อยอยู่เราก็บีบมันลงไปหน่อย โอเคพันเทปอยู่แล้วใช่ไหม ลองแตกทีครับว่าดังไหม อ่ะดัง นะบางคนนะ เอาแต่นี่เสียบปลั๊กงี้ นี่ พอเสียบ พอเสียบปลั๊กงี้แล้วก็ลอยอยู่เงี้ยแล้วกด พี่ทำไมแตรไม่ดังเนี่ยเนี่ยผมเสียบปลั๊กแล้วทำไมแตรไม่ดังมันไม่ดังนะครับเพราะว่าตัวแตรเนี่ยมันไม่ได้โดนคอมันไม่ครบวงจรนะครับแต่ถ้าเราเอาแตรโดนคอแล้วเราลองดัง ดังแล้วเห็นไหมอ่ะ คันนี้ผม มันมันมันแกะมาอย่างนี้ใช่ไหมผมจะถอดปลั๊กข้างล่างออกก่อนเป็นปลั๊กแตรนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเรากดลงไปอ่ะเดี๋ยวแตรดังลั่นแป้นแป้นแป้นอยู่นะเดี๋ยวเจอด่าเมียพ่อเอานะ อ่ะใส่ลงไปครับ ใส่คืนลงไป อย่างที่ผมบอกรุ่นนี้แป้นแตรแม่งใส่ยาก ไอเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นตัว วี เห็นไหมมันจะเป็นตัว วี อย่างนี้เห็นไหมเอาไอตรงหัวมุมเนี่ยลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะดันขาสองข้างนะครับ นี่ ลงแล้วเห็นไหมพอลงแล้วปุ๊บเราก็จับแล้วมันเราจับมันหมุน พอมันหมุนปุ๊บมันก็จะ ลงได้ หมุนไปหมุนมา ฮึบ ไม่ลงเว้ย รอบนี้มันดื้อ อึ๊บ ชึบ อืมเห็นไหมลงไปหมดแล้ว ชึบ โอเคเนาะ จับจับมันอะแล้วก็หมุนไปพร้อมกับพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยจะพาแป้นแตรไปเองแล้วเดี๋ยวมันก็จะลงไปเอง นะตอนนี้ลงอยู่นี้ละ ลงลงไม่สุดอ่ะผมอยากให้มันลงไปอีกนิดนึง โอเคไขน็อตครับนะต้องไขตัวหนึ่งให้อยู่ก่อน นะครับยังปล่อยพวงมาลัยไม่ได้เพราะว่า ถ้าปล่อยพวงมาลัยแล้วมันจะ หงายออกมาประจำ อืม อ่ะ ผมเสียบปลั๊กนะแล้วลองแตร โอเคแตรดัง เรา อัดน็อตกันอีกทีครับ เมื่อกี้ที่สว่านมันปืดปืดอ่ะ มันไม่ได้อัดแน่นนะครับมัน มันมันเหมือนว่าเราปรับแรงไว้ว่าให้มันแรงแค่ไหนแล้วก็ให้มันตัดออกนะครับไม่ใช่ว่าแก๊ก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 เป็นกระแทกอัดไม่ใช่นะ ใช้มือเนี่ยครับ วัดแรงอีกทีหนึ่งชัวร์สุด อ่ะเรียบร้อย ผมประกอบกลับนะครับเป็นอันเสร็จนะ เรียบร้อยนะครับ แก้ไขปัญหาพวงมาลัยมีแอร์แบ็กแล้วแตรไม่ดังนะครับสำหรับ Dmax เก่านะ Dmax โฉมปีศูนย์เจ็ด นะครับสงสัยตรงไหนนะครับทักมาถามได้นะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างนะครับก่อนจากไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Nut Racing Channel ทุกช่องทางด้วยนะครับเห็นผมช่องทางไหนฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามผมไว้ครับสักวันหนึ่งคลิปผมมันจะมีประโยชน์กับคุณแน่นอนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
กล้องบันทึกสำหรับรถตู้ทึบนะครับทำไมมันถึงเป็นรถทำไมมันถึงเป็นกล้องของรถตู้ทึบคืออย่างนี้เวลาเราเปิดมาปุ๊บเราจะเห็นข้างหลังเลยเห็นไหมอันนี้ข้างหลังมันมองไม่เห็น นะครับมันทึบเห็นไหมครับกล้องอยู่ข้างหลังเลยเราสามารถดูกล้องหน้าและกล้องหลังได้เลยเห็นอันนี้คือกล้องหน้าครับอันนี้คือ ถ่ายคู่อันนี้คือกล้องหลังเวลาเราขับเราสามารถเปิดแบบนี้ได้นะครับแล้วก็สามารถปรับมุมกล้องได้ สมมุติว่าผมปรับไว้ปรับทิ้งไว้แบบนี้นะแล้วผมใส่เกียร์ถอย กล้องก็จะปรับภาพกลับมาเป็นแบบนี้นะครับอ่ะปลดเกียร์